สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กันที่เกมตลาดน้ำนะคะของค่าย PG นั่นเองนะคะ มีทุนมา 1,300 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามา เลือก bet กันนะคะที่ bet 12 บาทแล้วก็มาหมุนกันค่ะ เกมนี้สามารถซื้อฟีเจอร์ได้ด้วยนะคะ เราหมุนกันอยู่ที่ bet ละ 12 บาทนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ รอบนี้เหมือนจะแตกดีมีไว้มาด้วย ได้ตัวคงด้วยตัว K ได้เท่าไหร่ทั้งหมดได้มา 80 บาทนะคะ ตาเดียวถือว่าคุ้มอยู่ free spin ซื้อขั้นต่ำประมาณ 400 มั้ง 300 400 มั้ง แต่เราจะซื้อ 900 ดูเนาะ ทุนเราหนานะ เพราะฉะนั้นเราก็จะซื้อราคาสูงนิดนึงนะคะ มาดู free spin 12 รอบกันจ้ากับเกมตลาดน้ำนะคะ กดสตาร์ทไปได้เลยนะ อันนี้เป็นเกมตลาดน้ำของไทยเลยนะ ขึ้นชื่อมากนะคะ ตลาดน้ำบ้านเรานะคะ จนแบบว่าต่างชาติคือเอาไปทำสล็อตอะคิดดูนะ มีไว้มาเฮ้ยไว้เยอะอะ แต่ยังงงอยู่ว่าทำไมตัวไว้มันมีตัวเลข แล้วทำไมตัวเลขมันขยับไปขยับมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ แต่คือถ้าเราเห็นแค่ว่า WILD ไว้มาเราดีใจแล้ว มีแตกเยอะแน่นอนถ้าไว้โผล่มานะคะ mega win 500 กว่าแล้วนะคะ super mega win 600 กว่า 700 กว่า โอ้โห จะถึง 1,000 ไหม แตกดีนะคะ แตกดีเลยแหละ ถ้าได้เป็นพันขนาดนี้นะคะ เรายังเหลืออีก 7 รอบนะคะ ยังสะสมได้อีกหลายร้อยบาทไปดูกันต่อจ้า ชอบตรงแบบว่าเขาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ พวกชมพู่มะนาว ปลาหมึกย่าง คือก็มาด้วยอ่ะ เนี่ยชมพู่แบบวาดสวยด้วยนะ วาดน่ารัก วาดเหมือนอ่ะ ไม่หลุดทีมนะคะ เป็นตลาดน้ำที่ตลาดน้ำไทยมากจริงๆ ไทยจ๋ามากๆเลยนะคะ big win กันมาแล้วนะคะ 300 400 โอ้โห จะถึง 1,000 ไหม มีลุ้นอีกแล้วจ้า รอบที่แล้วก็ลุ้น รอบนี้ก็ลุ้นนะคะ super mega win ไป 800 กว่า 900 กว่า 1,000 แล้วเรียบร้อยค่ะ 1,132 บาทนะคะ เกมนี้น่าเล่นสนุก มีตัวคงตัวคูณให้ลุ้น มีวงมีไว้ให้เก็บเนาะ ได้มาทั้งหมด 2,286 บาทจ้า เลิศอยู่เด้อเกมนี้นะคะ ใครที่แบบว่าอยากลองเล่นตลาดน้ำไทยๆดูก็มาได้เลยนะคะ ค่าย PG Slot นะคะ ใครสนใจทักมาได้นะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เราขอจบการรีวิวเอาไว้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ติดตามช่องให้ด้วยนะคะ แล้วยังไงนะคะ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ